สวัสดีค่ะ Scorpio Tarot นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แม่หมอเพื่อไม่ให้เสียเวลาเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว สิบ ใบนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ The World นะคะ โดยภาพรวมเนี่ย แม่หมอมองว่าคือตัวคุณเนี่ย คุณมีความสุขดีนะคะ กับชีวิต คุณ คุณอยากจะอยู่สงบสงบ แต่คุณดูรอบข้างคุณนี่สิ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันดีกว่านะคะ เอาเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะ แม่หมอมองว่าเดือนนี้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขออย่างเดียวคุณจะต้องควบคุมสภาวะอารมณ์นะคะ High Priestess ขึ้นเนี่ย เอ่อ ต้องระวังเรื่องภาวะอารมณ์แถมมี Devil ขึ้นนะคะ ระวังที่คุณจะมีเกณฑ์ทะเลาะ เนาะ เบาะแว้งกับคนรอบข้างเนี่ยได้ง่าย เราจะต้องเรียกว่า be patient เลย คุณจะต้องอดทนนะคะ มีความใจเย็นรอบคอบ คิดก่อนที่จะตัดสินใจพูดอะไรออกไปนะคะ ไม่ว่าจะกับครอบครัวของคุณนะคะ กับแฟนของคุณ กับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าเจ้านายทุกคนเลยนะคะ คือคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะมีปากเสียงกับคนอื่นได้ง่ายนะคะ คือถ้า ถ้าพูดจากไพ่เนี่ยแม่หมอมองว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณก็มีคนเรียกว่ามีศัตรูเนาะ มีศัตรูในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าศัตรูเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเราได้ถ้าเราใช้ความใจเย็นเข้าข่มนะคะ เขาพูดอะไรมาเราก็ทำหูทะลมไปไม่ต้องแบบ แบบ แบบไปต่อล้อต่อเถียงหรือไปเป็นศัตรูซึ่งกันและกันทุกอย่างมันจะจบด้วยดีเพราะคุณได้ The World นะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยไพ่ใบแรกคุณได้ The World เลยนะคะ เพียงแต่ว่าปริมาณงานเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยถูกใจคุณเท่าไหร่นะคะ งานคุณก็อาจจะต้องเยอะ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณก็ต้องบุกบ่าฝ่าฟันกว่าจะประสบความสำเร็จก็คือมันจะต้องมีความเหนื่อยยากก่อนนะคะ มันจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าแม่หมอมองแล้วความสำเร็จเนี่ยรอคุณอยู่ ทำไมคุณจะไม่ใจเย็นนะคะ คุณใจเย็นแล้วคุณจะได้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งเลยนะคะ ขออย่างเดียวควบคุมสภาวะอารมณ์ อย่าให้เดวิลหรือมารเนี่ยมันเข้ามาควบคุม ทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และทำอะไรที่มันสุดโต่งออกไปนะคะ ทั้งใจขอให้ใจเย็นๆอย่างเดียวเลยในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องการเงินเนี่ยแม่หมอมองว่าที่ผ่านมาก็มีรายจ่ายเนาะ คุณอาจจะต้องได้เงินมา แล้วก็มีเกณฑ์ที่ต้องมีเสียออกไปนะคะ เก็บเงินไม่ค่อยได้นะคะ ในเดือนนี้ดวงดวงโชคลาภอะไรก็ยังไม่ได้มีความโดดเด่นมาก ก็ต้องทำงานนะคะ ทำงานเก็บเงิน เอ่อ เป็น เป็นปกติคือไม่ได้ช็อตไม่ได้ขาดอะไร แต่ว่า แต่ว่าไม่ได้มีโชคลาภ ดวงโชคลาภที่โดดเด่นนะคะ ในเรื่องความรักเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอขอจับแยกอีกทีนึงนะคะ ต่างหากนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพเนี่ย เอ่อ เรื่องแรกเนี่ยอย่างที่แจ้งคือทางลูกค้าเนี่ยนะคะ จะต้องทางราศีกันจะต้องระวังเรื่องภาวะอารมณ์ ควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดี และทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ รวมถึง เอ่อ ต้องระวังเรื่องกระเพาะลำไส้นะคะ หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับภายในช่องท้องนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ Judgment ขึ้นถ้าคุณเป็นคนคิดดีทำดีนะคะ แม่หมอมองว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน ขอให้ราศีกันเดือนนี้โชคดีค่ะ